ผมพูดจาก ฐานะคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อน แล้วผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นแม่งไม่เข้าใจ ใครไม่เป็นแม่งไม่รู้ ใครไม่เป็นแม่งอุ้ยไอ้หนุ่มมาโฆษณาเกินจริงเป็นก่อนละกัน แล้วก็ลองใช้ดู การที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันเริ่มมาจากโรคกระเพาะก่อนนะ คือกระเพาะเราเนี่ยไม่แข็งแรง เชื่อไหมผมเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าธรรมดาเมื่อก่อนผมนอนอย่างนี้ไม่ได้นะผมต้องนอนอย่างนี้ คือหัวเนี่ยทิ่มขึ้นฟ้าขาเนี่ยชี้ลงดิน นอนอย่างเงี้ย ทุกวัน เพราะอะไรเพราะเวลานอนปุ๊บเนี่ยกรดมันดันขึ้นมา แสบร้อน แสบไปหมดเลยเหงือกนี่แบบโอ้โหเจ็บไปหมดอะลิ้นเลิ้นเนี่ยเจ็บไปหมดเลยไปเช็คโอเคกรดไหลย้อน คือชีวิตมันบัดซบอะมันจะมีวิธีที่ผมใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือใช้วิธีแบบสูตรโบราณ หั่นกล้วยดิบ กระเจี๊ยบเขียวคุณก็ต้องกิน แล้วก็ยังมีพวกใบบัวบกต่างๆนานาว่านหางจระเข้อะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงที่ว่าคุณต้องไปหาไอ้สิ่งของพวกนี้ที่วันนี้เนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ ซึ่งผมกำลังจะแนะนำก็คือตัวนี้แหละฮะคือตัว URD อ่ะเอามาเดี๋ยวให้ดูเจ้าฮาชิ URD ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆ อย่างที่บอกไปนะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบว่านหางจระเข้ใบบัวบกโปรตีนจากไข่ขาวน้ำผึ้ง6 ปัน 6 ชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคว้านกล้วยดิบ ไปปอกกระเจี๊ยบเขียว ไปปอกว่านหางจระเข้ไปหาใบบัวบกมาไม่ต้อง จะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือกไปเคลือบกระเพาะเราเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดเกลือที่มันออกมาเนี่ย ก็จะโดนไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้โปรเทคเอาไว้ให้สำหรับมันก็เป็นการเคลือบกระเพาะเอาตรงๆ รสชาติอร่อยเหมือนหวานนะครับหาอะไรมาแบบดูแลตัวเองสักอย่างเนี่ยต้องพิถีพิถันพอสมควร และที่สำคัญในเจ้า URD ตัวนี้เนี่ยเขามีอย.นะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ย ก็สุดยอดนะฮะ GMP ISO 9001 มี HACCP เป็นมาตรฐานอาหารนะครับ ปลอดภัยอ่ะเชื่อผม